เร็วๆ เอาพ่อเนี่ยมามาลูกมามา มันคำมันคำ เฮ้ย ตะกี้เลี้ยงว่าตัดเสร็จเลยถือว่าเงือดไหลเถอะ น้อยน้อยไล่ขึ้นไปลูกไล่ขึ้นไป เลย เร็ว ไล่ขึ้นไปลูกไล่ขึ้นไป เลย มาร์คสามห้า เร็วลูกเร็ว ไล่ขึ้นไปเลยลูกเอ้ย เลย เออ เลย เออ พี่มาร์คสามห้า จะลูก อยู่ไหนลูกเขาอยู่ไหน หือ เขาอยู่ไหน ตามก่อนเขาอยู่ไหน เห็นตะควักข้าควักข้าสิลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว พ่อหาก่อนหาก่อน <laughs> คือดังขวกข้างข้างนี้ โอ้เจอแล้วเจอแล้วลูกเจอแล้วจะไปไหน เลย พี่มาร์คสามห้า ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาก่อน อู้แม่มึง อยู่คนละน้อย ไปไกลเสีย เลยมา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  อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวตกที่ตม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อู้ เอาเลย เออเดี๋ยวก่อนพ่อมาแล้ว เดี๋ยวก่อน มันตกจากทุ่งนา มันตกจากทุ่งนา เดี๋ยวก่อน โอ้ ประเดิมคืนใหม่นะสอ เอาพี่มาร์คสามห้า มาประเดิมคืนใหม่สอ หมูนี่ปุ้ยเลยยี่สิบเอ็ดหลัก เดี๋ยวสอเดี๋ยวมันกัน ประเดิมคือประเดิมประเดิมคืนใหม่สอ อันหนึ่งหนึ่งนิ้ว <laughs> สองนิ้ว แม่มึง ว่าอุกอังแต่วันนี้ไหม เดี๋ยวมาดูกล้องก่อนเร็ว ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน เขากินแล้วเฉย พี่มาร์คสามห้า เขากินแล้วเฉย เอากับพ่อไหม พ่อดูก่อน โอ้ หน่อย เราปลดกันเดี๋ยว <laughs> หลังจาก รู้หมายแล้วสอริ้วมาเลย ฝนตกทั้งวัน สี่โมงสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่ง สิบหกสามศูนย์น ริ้วมาเลยมันสอ หมายภูเลย ไม่พลาดสอไม่พลาด เอาสามห้ามา ดำเนินการ โอ้ย จะหากเฮียน้ำขึ้นแต่ซอแบบนี้ ครูดีสอนนกตัวนี้ผมเจอวันนั้นแล้วเอาดี ลายอย่างดีสอ มันมีดีอะไร หนึ่ง สองสามสี่ สอ เอาสอดูนี่ดูนี่ดูนี่ สอเต็มไปเลยนี่ ลายดีลายดีสอลายดี ตัวใหญ่ หัวดี เสร็จสามห้าเลยสอ นี่มาหาพ่อนี่มาเดี๋ยวมาเออ เออเขาจะเริ่มสู้แล้วนะสอเขาจะสู้แล้วนะสอ เร็วเสียงมาเออ เดิน เจ็ด เดินเดินหน่อยเดินเดินหน่อย พี่มาร์คสามห้านะสอ เอาเอาเอา เร็ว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  ใจดี ฝึกง่ายสอ เราอ่าง โยนคูอ่าง เสียงดี ฝึกง่ายเจ็ดครั้งลงทุกหลักนะสอเจ็ดครั้งเจ็บมาห้าตัวแล้ว ฝึกนี่แหละหลักหลักที่เจ็ดสอเร็วเร็วเร็วกว่านั้น พี่มาร์คสามห้า เร็ว เร็ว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 กว่านั้นเร็วกว่านั้น เข้าบ้านเราไป สอง สิงเอ้ยสองกันยา หกแปด พ่อเจ็บก่อนพ่อเจ็บก่อนพี่มาร์คสามห้า